สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ หลายๆคนก็คงอยากจะให้ข้ามไปเป็นวันศุกร์เลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่เริ่มต้นมาด้วยความร้อนอบอ้าวตามแบบฉบับ 3 ฤดูในประเทศไทยนะคะ ก็คือร้อนนิดหน่อย ร้อนกลางๆ และร้อนมากๆค่ะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็น่าจะกำลังเข้าสู่ฤดูร้อนมากๆนะคะ ในเดือนเมษาค่ะ อย่างไรก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ทั้งเรื่องฝุ่นควัน โรคระบาดต่างๆ รวมถึงโรคยอดฮิตหน้าร้อนอย่างฮีทสโตรกนะคะ ซึ่งช่วงสงกรานต์ที่จะถึงเดือนหน้าเนี่ยนะคะ ใครที่ไม่ได้มี plan เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็อยู่บ้านเปิดพัดลมเปิดแอร์ให้เย็นฉ่ำๆนะคะ เปิด YouTube ฟังชิลๆกันไปก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปวันนี้ของเรานะคะ ก็เป็นคลิปที่หยิบเอามาจาก TikTok นะคะ โพสต์โดยคุณโอลิเวีย แซกปี้นะคะ ที่เธอนั้นก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่ออกเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก ครั้งนี้นะคะ เธอก็ได้เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทย ตอนนี้เนี่ยเธอก็เดินอยู่ในกรุงเทพแล้วกำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งประสบมากับตัวนะคะ หลังจากที่เดินทางมาถึงเมืองไทย เธอเล่าว่าตอนนี้เธออยู่ในประเทศไทยมาได้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะนานนะคะ เธอก็ออกตัวว่าเธอเนี่ยรักคนไทยอยู่แล้วนะคะ และมีคำถามตลอดเวลาว่าทำไมคนไทยใจดีจัง ส่วนหนึ่งแอดคิดว่าน่าจะเป็นการที่ถูกปลูกฝังนะคะ โดยครอบครัว แล้วคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวพุทธนะคะ ซึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีการปลูกฝังในเรื่องของการทำบุญ แล้วการทำบุญนะคะก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ เช่น การทำทานด้วยการแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญ เป็นความดีอย่างหนึ่งนะคะ สาวต่างชาติคนนี้เธอก็เล่าต่อว่าระหว่างทางเนี่ยนะคะ เธอก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้ามาค่ะ แต่ว่าขณะที่เธอกำลังจะซื้อตั๋วจากเครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติเนี่ย เธอเดินไปได้เพียงครึ่งทาง เธอก็กำลังเช็คเงินสดที่เธอมีอยู่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นแบงค์พัน แล้วเครื่องเนี่ยก็รับแค่ธนบัตรใบ 20 50 100 นะคะ เธอจึงได้แต่ยืนงงๆสับสนนะคะ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อจากนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เดินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เธอเองเนี่ยก็ไม่ได้สังเกตนะคะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นช่วยจ่ายค่าตั๋วให้กับเธอนะคะ แล้วก็ยังช่วยเธอเนี่ยแลกแบงค์พันเป็นแบงค์ย่อยอีกด้วยนะคะ ซึ่งด้วยความที่เธอเนี่ยอาจจะยังงงๆกับเหตุการณ์นี้นะคะ จึงไม่ได้สอบถามชื่อของผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเธอก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้หญิงไทยคนนั้นเนี่ยเป็นใคร ชื่ออะไรแล้วมาจากไหน แต่ว่าเธอคนนั้นเนี่ยใจดีกับสาวต่างชาติคนนี้มากๆ หลังจากนั้นอีก 5 นาทีต่อมาก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเกิดขึ้น ซึ่งเธอเล่าว่าเธอก็ได้เดินทางต่อโดยการขึ้นรถบัสนะคะ เธอก็น่าจะหมายถึงรถเมล์ในประเทศไทยนะคะ ต้องบอกว่าเธอเนี่ยใจกล้ามากๆเลยค่ะ ที่มากรุงเทพเป็นครั้งแรกแต่เลือกที่จะนั่งรถเมล์นะคะ เธอบอกว่าคนขับรถบัสเนี่ยก็ช่วยเธอนะคะ ดูจุดหมายปลายทางที่เธอจะต้องลงจากบนแมปนะคะ ก่อนที่จะคอยบอกจุดนะคะ ว่าเธอต้องลงตรงป้ายไหน แล้วก็ยังช่วยเธอเนี่ยยกกระเป๋าเดินทางของเธอเนี่ยลงมาจากบนรถให้อีกด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็ยังคงงงและทึ่งกับความใจดีนะคะ ความช่วยเหลือเหล่านี้ของคนไทย พร้อมชมว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนดีมากๆ คลิปนี้นะคะ เรามาฟังความคิดเห็นของผู้ที่ได้ชมคลิปกันบ้างดีกว่าค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ก็เป็นของคนไทยเข้ามาบอกกับเธอว่า ความมีน้ำใจและชอบช่วยเหลือเนี่ยเป็นนิสัยของคนไทย แต่ก็ให้ระวังคนไม่ดีส่วนน้อยที่มีอยู่ในไทยด้วยนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกค่ะ ต่อมาค่ะบอกว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องธรรมดาของเราช่วยเหลือเสมอ ถัดมาค่ะบอกว่าคนไทยพูดภาษาอังกฤษไม่เก่ง แต่ก็พยายามช่วยเหลือทุกคน อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะเข้ามาบอกว่าเรายินดีช่วยเหลือเสมอไม่ว่าใครก็ตาม ที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวหรอกแม้แต่คนไทยด้วยกันถึงแม้ว่าจะไม่รู้จัก แต่เราก็ยินดีให้ความช่วยเหลือ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการเข้ามากล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวคนนี้นะคะ อย่างอบอุ่นตามแบบฉบับของคนไทยค่ะ มาที่คลิปต่อมานะคะจาก TikTok เช่นกันค่ะ เป็นคลิปที่โพสต์โดยคุณ Louis Solo Travel นะคะ สาวต่างชาติที่เคยเดินทางหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่เมืองไทย และหลังจากที่กลับไปบ้านเกิดแล้วเนี่ยนะคะ เธอก็ปรับตัวไม่ได้นะคะ รู้สึกคิดถึงเมืองไทยจนตั้งตารอที่จะกลับมาเที่ยวอีกครั้งนะคะ ราวกับว่าเป็นการเดินทางกลับมาบ้านที่แสนอบอุ่นนะคะ คลิปนี้เธอก็ยกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาตอบกลับ ซึ่งคอมเมนต์นี้เนี่ยนะคะ ก็บอกว่าใครก็ได้ได้โปรดอธิบายหน่อยว่าในประเทศไทยเนี่ยมันมีอะไรอยู่กันแน่ ฉันไม่เคยไปที่นั่นเลย มีใครที่จะพาฉันไปสัมผัสที่นั่นหน่อยได้ไหม โดยสาวเจ้าของคลิปนะคะ เธอก็ตอบว่าสิ่งที่มีอยู่ในประเทศไทยน่ะหรอ มันก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นพลังงาน เป็นผู้คน เป็นความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปรอบชายหาดหรือในกรุงเทพก็ตาม มันเป็นพลังงานแหละทุกคน ก่อนที่เธอเนี่ยจะเล่าต่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า เธอเคยไปมาหลากหลายสถานที่ เคยอยู่อาศัยมาแล้วหลากหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นยุโรป อเมริกา จนมาถึงประเทศไทยนะคะ เธอบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็แตกต่างกันออกไป ก่อนจะพูดต่อว่าหากว่าคุณเนี่ยยังไม่เคยไปไหนเลย ยังไม่เคยออกมาข้างนอก หรือยังไม่เคยออกมาจาก comfort zone เนี่ยคุณจะต้องลองก้าวออกไปดู อย่างประเทศไทยที่คุณพูดถึงที่คุณอยากรู้ ถ้าคุณได้มาสัมผัสบางทีคุณอาจจะตกหลุมรัก และไม่อยากที่จะกลับบ้านเกิดอีกก็ได้ ลองติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยเพิ่มเติม ออกไปเที่ยวแบบ solo trip แล้วอาจจะได้พบเจอกับผู้คนที่พิเศษ หากว่าคุณเนี่ยยังไม่เคยมาเมืองไทย คุณก็ควรที่จะลองไปดูสักครั้ง แล้วอย่าลืมพูดทักทายคนท้องถิ่นด้วยคำว่าสวัสดีด้วยล่ะ คลิปนี้นะคะแอดก็หยิบเอาความคิดเห็นบางความคิดเห็นเนี่ยมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นตัวอย่างค่ะ ความคิดเห็นแรกเข้ามาบอกว่าฉันได้ออกไปสัมผัสมาแล้ว แล้ววันนี้ฉันจะต้องเดินทางออกจากประเทศไทย เป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดเสมอ ซึ่งความคิดเห็นนี้นะคะ เจ้าของคลิปเขาก็เข้ามาตอบกลับเอาไว้ว่า ใช่เห็นด้วย ความรู้สึกแย่ที่สุดก็คือ การจะต้องเดินทางออกจากที่นี่ ถัดมาค่ะบอกว่าประเทศไทยมีพลังงานที่ดีจริง ๆ นั่นแหละส่วนความคิดเห็นนี้ค่ะบอกว่ามันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ คุณต้องเห็นหรือรู้สึกมันด้วยตัวของคุณเอง และความคิดเห็นนี้ค่ะที่เข้ามาบอกว่าประเทศไทยก็โอเคนะ แต่บางช่วงเนี่ยก็ไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจอะไรมาก เคยไปเที่ยวที่ที่ดีกว่านี้มาเยอะแล้ว ก็เป็นความคิดเห็นและความชื่นชอบส่วนบุคคลนะคะ ใครที่ชื่นชอบในประเทศไทยเราก็ยินดีต้อนรับค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะจาก TikTok สำหรับคลิปต้นฉบับนะคะ สามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลที่เพิ่มเติมได้เลยค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังกันในทุกๆคลิปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ